เกือบทุกครอบครัวมีผีพนัน นี่เสียหายมากขนาดนี้นะครับ นี่ผิดกฎหมายนะ ตามจับกันสารพัด ยึดทรัพย์กัน ยังทำให้สังคมเละขนาดนี้ คำถามคือถ้ามันถูกกฎหมายล่ะ ถ้ามันถูกกฎหมายเนี่ย มันจะเละ มันจะเน่าขนาดไหน ผิดกฎหมาย ตำรวจก็กินสินบน ฝ่ายปกครองก็กินสินบน พวกมีอำนาจทางการเมืองก็กินสินบน ขนาดลักลอบเล่นกันเนี่ย สังคมยังหายนะขนาดนี้ ถ้าปล่อยให้เล่นกันแบบโจ่งครึ่ม <coughs> มันจะหายนะขนาดไหน ไม่ต้องบอกนะครับ สมัยรัชกาลที่ 5 พระองค์ท่านก็ทรงห้าม ในสมัยรัฐบาลของคณะราษฎรก็ทำ 4 เดือน ก็ต้องปิดบ่อนการพนันไปเลย